โอเคนะครับก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับผม HTZ โอเกมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งพัน Subscriber นะครับ ผมก็ขอทำวิดีโอขอบคุณนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าการทำในครั้งนี้นะผมรู้สึกไม่สบายด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีสคริปต์บทพูดแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เนื่องจาก เนื่องในโอกาสนะครับครบหนึ่งพัน Subscriber นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะทำวิดีโอนี้เพื่อขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ช่วยกันติดตามรับชมนะครับ ก็ผมก็ดีใจจริงๆเลยเนี่ย ก็เมื่อประมาณเจ็ดวันที่แล้วผมก็เพิ่ง ครบห้าร้อย Subscribe นะครับ ตอนนั้นผมก็ดีใจแล้วนะครับ แต่นี่ผ่านมาอีกเจ็ดวัน เออมันถึง หนึ่งพัน แล้วครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่เอ่อ มาดูมาติดตามนะครับ ขอขอบคุณจริงๆ อ๋อแล้วยอดวิวตอนนี้ก็ ยอดวิวรวมก็หนึ่งแสนนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจอีก ดีใจจริงๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆ ตอนนี้ ยอดสมาชิกของผมก็ เกิน หนึ่งพัน คนไปแล้วครับ ก็ หนึ่งพันสี่สิบแปด คนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้ง หนึ่งพันสี่สิบแปด คนนะที่ เข้ามา ดูรับชมแล้วก็ ชอบนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ ผลงานของผมนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุก Subscribe นะครับ แล้วก็ทุกวิวด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็ผมก็จะขอฝากนะทุกทุกท่านนะที่เพิ่งเปิด channel ใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีอุปสรรคอะไรก็อย่าท้อถอยนะครับ เพราะก็ผมก็เคยเจอ ปัญหา ใน channel เก่าๆนะที่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ จน ต้องปิด channel ลงนะครับ แต่ผมก็ตามที่ผมอธิบายไว้เลย ตรง เกี่ยวกับนี่เลย หลังจากที่เกิดปัญหากับ channel เก่าๆ ในเรื่องลิขสิทธิ์ ผมจึงตัดสินใจมาเริ่มทำช่องใหม่ โดยเริ่มต้น จากศูนย์นะครับ ใหม่อีกครั้ง ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม เพียงหนึ่งวิว หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หรือหนึ่ง Subscribe ของคุณก็ทำให้ผมมีความสุขแล้ว โอเคครับก็ผมก็ต้อง ขอฝากนะก็อย่างที่พูดเลยก็ถ้าเกิดสมมติเจอปัญหาหรือเจออะไรก็ อย่าไปยอมแพ้นะครับ ก็ ให้สู้กับปัญหานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอวันข้างหน้านะที่สดใส กว่าเดิมนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณจริงๆเลย Thank you for subscriber. Thank you for watching. สวัสดีครับ